ครับวันนี้ก็มาแนะนำเรื่องท่อหน้าเพลากัน ท่านใดที่คิดจะใส่อยู่หรือว่าใส่อยู่แล้วนะครับท่อหน้าเพลาพวกนี้ก็จะเป็นสแตนเลสบางๆนะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกซื้อเนี่ยก็เลือกที่มันเข้ารูปเข้าทรง ไม่ต้องไปเชื่อเรื่องสูตรนะครับท่อพวกนี้จะไม่มีสูตรอะไรนะครับ ก็ทำมาขายกันทั่วไปใครมีเครื่องมือก็สามารถทำมาขายกันได้เลย ไม่มีสูตรอะไรนะครับ ซึ่งรถแรงๆทั้งหลายเนี่ยก็คือต้องการคายไอเสียเร็วที่สุดจะไม่มีสูตรอะไรนะครับ ไม่ต้องไปเชื่อสูตรนู้นสูตรนี้ท่อพักนู้นท่อพักนี้เพิ่มแรงม้าอย่างนู้นอย่างนี้ คือไม่ต้องไปเชื่อคีโมทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นท่อพวกนี้ก็อยากให้ดูที่มันเข้ารูปเข้าทรงนะครับ อย่างเส้นนี้ดูนะครับนี่เบียดกับเสื้อเกียร์นะครับ เส้นนี้ช่วงโค้งไม่เข้ารูปเลย เบียดกับเสื้อเกียร์ก็มาช่วงตรงกลางนี่ลูกยางที่ยึดท่อไอเสียก็ยึดไม่ได้เลยนะครับ ดูตำแหน่งไม่ได้เลย ซึ่งทำมาขายแบบว่าเป็นของโหลๆมาก ถึงจะมียี่ห้อก็ถือว่าเป็นของโหลนะครับ ไม่ได้คุณภาพอะไรเลยนะครับ ลองดูที่ปลายนี่ก็มาเบียดกับคานยึดเพลากลางอีก ซึ่งเวลาขี่เนี่ยเวลาเครื่องสะบัดหรือลงหลุมเนี่ยก็จะมีเสียงดังกระทบกับพวกคานพวกนี้หรือกระทบกับที่มันไปเบียดกับเสื้อเกียร์ที่ตอนโค้งตอนที่แรกนะครับ นี่อันนี้ก็เบียดอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งจริงๆลูกค้า ก็ควรจะดูบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าทางร้านใส่มาให้แล้วก็ใช้ไปอย่างเดียวเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถตรวจสอบก่อนจ่ายตังค์ได้นะครับ ของพวกนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อันนี้เป็น2ยี่ห้อเลย อันตัวใหม่เนี่ยเป็นของ 2020 แล้วก็อันเก่าเนี่ยเป็นตัว All New นะครับ อันนี้ถอดมาเทียบกันให้ดู มันก็จะมีข้อแตกต่างกัน ถึงว่าดูแบบนี้มันอาจจะเหมือนกันนะครับ แต่มันจะมีข้อแตกต่างที่ผมแนะนำอยากให้เลือกซื้อแบบอันเป็นของตัว 20 นะครับ อย่างตรงนี้นะครับ ช่วงโค้งเนี่ย อันนี้สวมในนะครับ นี่เห็นไหมครับ สวมในจะไม่มีไอเสียออกมานะครับ สวมในแบบนี้ก็คือไอเสียเนี่ยจะออกหลังอย่างเดียวเลย จะ ออกไปหลังแบบว่าไม่มีรอยรั่วเลย สังเกตดูนะครับ ตรงนี้เป็นข้อต่อเป็น2ชิ้นนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ สวมนอกนะครับ ลองดู อันนี้สวมนอกไอเสียเนี่ยจะมา2ทางเลย จะมาทางรอยรั่วตรงรอยที่สวมบริเวณเนี้ย นี่จะออกมาประมาณ 10% น่าจะได้คิดว่านะครับ คิดว่าประมาณนั้น เพราะว่าตรงนี้เป็นรอยต่อไอเสียจะออกด้านหลังด้วย แล้วก็ ออกบริเวณรอยต่อด้วยนะครับ สวมแบบเนี้ย สวมนอกแบบเนี้ยไม่แนะนำนะครับ แนะนำให้ซื้อแบบสวมในนะครับ ข้อต่อแบบเนี้ย แบบมันตัว 2020 เมื่อกี้เนี่ยจะสวมใน ซึ่งไอเสียเนี่ยจะออกทางด้านหลังทั้งหมดเลย จะไม่ออกด้านหน้านะครับ ดูช่วงโค้งนะครับ ช่วงโค้ง ช่วงคอท่อเนี่ย ช่วงคอท่อช่วงนี้จะไปยึดกับท้ายเทอร์โบนะครับ ตัว 2020 เนี่ยจะมีขาล็อกหน้าเปลนเนี่ยมาล็อกอีกทีหนึ่งซึ่งจะไม่ยึดติดตายตัวกับท้ายเทอร์โบนะครับซึ่งแบบนี้มันสามารถยืดหยุ่นได้ลดการแตกร้าวได้นะครับช่วงคอท่อแบบนี้มันความร้อนสูงนะครับแล้วก็เวลาเครื่องสั่นเนี่ยมันก็จะมีการแตกร้าวได้ถ้ามีการยึดติดกับท้ายเทอร์โบโดยตรงเลยนะครับอย่างอันนี้นะครับมันจะมีหน้าเปลนเนี่ยลองสังเกตดูมีหน้าเปลนยึดกับท้ายเทอร์โบนะครับท่อแบบนี้มันก็สามารถแตกร้าวแบบนี้ได้เลย นี่เพราะว่าช่วงแถวเนี้ยมันจะมีความร้อนสูงมากนะครับแล้วก็เวลาเครื่องสั่นเนี่ยถ้าการยืดหยุ่นไม่ดีเนี่ยนะครับก็ทำให้ท่อเนี่ยแตกร้าวแล้วก็สามารถขาดได้นะครับเพราะฉะนั้นการเลือกซื้อท่อเนี่ยก็ดูกันดีๆนะครับ แนะนำแบบในรูปนะครับผมอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับที่ผมเจอเนี่ยเวลารื้อเครื่องเนี่ยเวลายกเครื่องเนี่ยก็จะเจอบ่อยนะครับท่อที่มีหน้าเปลนยึดติดกับ ท้ายเทอร์โบโดยตรงเนี่ยนะครับก็จะมีการแตกร้าวบ่อยนะครับ ท่อพวกนี้มันเป็นสแตนเลสแบบบางๆนะครับซึ่งถ้าการออกแบบไม่ดีการยืดหยุ่นไม่ดีก็จะแตกร้าวแทบทุกอันเลยที่ทำมานะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนขาซิ่งทั้งหลายนะครับก็ลองเลือกซื้อกันที่มัน มีคุณภาพนะครับได้รูปได้ทรงนะครับไม่ต้องไปตามกระแสไม่ต้องไปตามที่เขาบอกว่ายี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้นะครับเอาที่มันเข้ารูปเข้าทรงใช้งานได้จริงนะครับ ถ้าเป็นหน้าเปลนยึดกับท้ายเทอร์โบแบบนี้ไม่แนะนำเลยนะครับเพราะว่าเวลา คอท่อเนี่ยมันความร้อนสูงแล้วก็เครื่องยนต์สั่นนะครับลงหลุมมั่ง ว่าเครื่องสะบัดบ้างแล้วก็โดยปกติเครื่องมันก็สั่นอยู่แล้วนะครับสั่นแล้วก็ความเป็นความถี่ต่ำๆนะครับเพราะฉะนั้น มีโอกาสแตกร้าวสูงนะครับ ถ้าคอท่อมีการยึดติดกับท้ายเทอร์โบโดยตรงแบบนี้โดยการขันน็อตแบบนี้นะครับ มีโอกาสแตกร้าวสูงนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกซื้อเนี่ยก็ถ้าเป็นแบบนี้จะไม่แนะนำนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยจะแนะนำเป็นแบบ ตัว 2020 นะครับเหมือนตัวเมื่อกี้นะครับโอเคนะครับผมคลิปนี้ครับผม